อย่างที่คอ เหล้าเขาเปรียบเทียบนะครับผมว่าให้แก้วนี้นะครับเต็มสิบนะครับ ยังไงก็แก้วนี้มาก่อนนะครับว่ารู้สึกว่าเครื่องดื่มอันนี้จะแรงถูกใจ ของนักดื่มมากกว่านะครับ สวัสดีครับผมนำพลหมูย่างเกาหลีเครือสาพัฒน์แหลมฉบังนะครับ วันนี้นะครับได้นำประสบการณ์นะครับที่เป็นนักดื่มคนหนึ่งนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆท่านผู้ชมกันนะครับ เราจะมาทำเหล้าแบนละร้อยกว่าบาทนะครับให้ได้รสชาติเท่ากับไวน์ขวดละพันนะครับโดยใช้วัตถุดิบอันนี้นะครับ น้ำองุ่นแดงนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมารีก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นน้ำองุ่นนะครับแล้วก็เหล้าแบนนี้นะครับ ให้เทียบเท่าไวน์ขวดละพันนะครับ มาชมกันนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ส่วนประกอบนะครับก็ จะมี คร่าวๆนะครับแบบนี้เองนะครับก็หลักๆเลยนะครับเราก็จะใช้น้ำองุ่นนะครับแล้วก็โซดานะครับ แล้วก็เหล้านะครับ มาชมกันนะครับว่า จะใส่สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้ได้รสชาติเท่ากับ ไวน์ขวดละพันนะครับ ส่วนผสมหลักเลยนะครับเราก็จะใช้น้ำองุ่นแดงนะครับ ใส่ตามชอบนะครับหากต้องการเข้มข้นก็ใส่เยอะนะครับ ใส่แล้วค่อยชิมดูนะครับว่า จะเพิ่มหรือลดนะครับ ส่วนประกอบที่สองนะครับก็คือเหล้าสีนะครับ ถ้าไม่พอนะครับ หลังจากชิมดูแล้วค่อยเติมนะครับว่ามันจะเข้มเกินนะครับ อันที่สามเลยนะครับก็คือโซดานะครับ ได้รสชาติที่ใกล้เคียงกับสปายมากนะครับ ว่า แก้วที่ซื้อมาทดสอบอันนี้เป็น สปายสีม่วงนะครับอันนี้เป็นจากการผสมเองของ สูตร ของผมเองนะครับ ที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ เปลี่ยนจาก เหล้าขวดละร้อยนะครับให้ได้รสชาติเป็นสปาย อย่างกับซื้อมาขวดละพันเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ลงทุนแค่ เหล้าหองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ น้ำผลไม้มารีหกสิบบาท แล้วก็โซดาสิบบาทนะครับเราก็ได้ รสชาติ เหมือนกับ สปายนะครับหรือว่าไวน์องุ่นขวดละพันเลยทีเดียวนะครับ ลองทดสอบกันดูนะครับเพื่อนๆนะครับหากท่านไหน คิด ที่จะดื่ม เหล้าของที่มีรสชาติ แปลกแนวออกไปนะครับก็ นำมาทำแบบนี้ได้นะครับ แก้วนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มที่ สูตรของนำพลนะครับที่คิดค้นขึ้นมานะครับ บอกได้เลยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ารสชาติแบบนี้เลยนะครับ แต่แก้วนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มที่ ผมซื้อมานะครับจากร้านค้านะครับก็คือขวดนี้นี่เองนะครับ แต่ว่า อย่างที่คอ เหล้าเขาเปรียบเทียบนะครับผมว่าให้แก้วนี้นะครับเต็มสิบนะครับ ยังไงก็แก้วนี้มาก่อนนะครับว่ารู้สึกว่าเครื่องดื่มอันนี้จะแรงถูกใจ ของนักดื่มมากกว่านะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ